เอาละเด็กๆทุกคนครับมาเจอโจทย์ข้อนี้กันหน่อยนี่เลยนะนี่คือจอมยุทธเด้ <laughs> มีรายได้ 36,000 ต่อเดือน จ่ายค่าไฟ 5% ของรายได้ จ่ายค่าน้ำ 2% ของรายได้ และก็จ่ายค่าเน็ต อีก 3% ของรายได้ที่นั้นเงินที่เหลือเอาไปจ่ายค่าเดินทาง 20% หลังจากหักไปแล้ว พอก่อนหลังหักจากค่าใช้จ่ายดังกล่าวไปแล้วก็ต้องจ่ายนะค่าอาหารอีก 30% นะฮะและหลังจากจ่ายค่าเดินทางแล้วนะต้องไปจ่ายนะค่าประกันสุขภาพอีก 10% ห้อยถามว่าไอ้นายจอมยุคเนี่ยมันจะเหลือเงินเดือนนี้กี่บาทวะนักเรียนข้อนี้เป็นข้อสอบ preTest ปี 68 สวนกุหลาบล่าสุดเลยเด็กๆทำได้ไหมอ่ะมาลองดูกันหลักการทำอย่างนี้นะเด็กๆเฮ้ยหมวกปิดหน้าปิดตาหมดแล้วเฮ้ยจับหมวกผิดด้านวะจริงๆต้องไอ้ลายเมื่อกี้มาบังนั่นน่ะได้อยู่ข้างนึงวะอ่ะโอเคไม่เป็นไรโจทย์ข้อนี้เด็กๆนะถ้าไปใช้วิธีการธรรมดาเนี่ยทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าคำตอบที่ได้จะหลายขั้นตอนไปหน่อยใช้หลักการอย่างนี้เด็กๆเราพูดอย่างนี้ว่าเมื่อเราหักไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์จะเหลือเท่าไหร่นะครูโซ่แนะนำว่าสมมุติว่าถ้าเราพูดว่าเราหักไป x เปอร์เซ็นต์เขียนไว้ก่อนนะหักไป x เปอร์เซ็นต์นะหักไป x นะเปอร์เซ็นต์มันจะต้องเหลือ100ลบ x เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมใช่ไหมเช่นเราบอกว่าหักไป 20% มันจะต้องเหลือ 80% ถ้าครูบอกว่าหักไป 70% มันต้องเหลือ 30% นั่นเองหลักการอย่างนี้พวกเจ้าพอจะทำไหวไหมดังนั้นในโจทย์ข้อนี้มันมีตัวที่สามารถรวบยอดได้ตั้งแต่อันแรกเลยมันบอกว่าอ่านโจทย์ดีๆนะมันพูดไว้ว่านี่นะมันพูดไว้ว่านะจ่ายค่าไฟ 5% จ่ายค่าน้ำ 2% และจ่ายค่าเน็ตไป 3% ดังนั้นไอ้โจทย์ข้อนี้มันหักไปตอนเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์ใช่แล้วมันหักไปตอนเริ่มต้น 10% เราก็เขียนไปอย่างนี้ไหนหัก 10% เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เหลือ 90% เพราะนั้นได้ 90% ของอะไรของ 36,000 บาทตอนเอาไปเขียนยังไงเขียนนี่สิ90ส่วนร้อยของ 36,000 บาทคิดเลยไหมคิดเลยไหมยังอย่างนี้มันเสียเวลาในห้องสอบเดี๋ยวมันจะไม่ทันต่อไปเขาพูดว่านี่นะเงินที่เหลือเนี่ยนะคิดเป็นค่าเดินทางหลังจากหักค่าใช้จ่ายดังกล่าวไปแล้วหักไปอีก 20% เหลือเท่าไหร่เหลือมองให้ออกเหลือ 80นะทั้งหมดคูณด้วย80ส่วนร้อยเริ่มมองออกแล้วยังเริ่มมองออกแล้วนะต่อไปโจทย์พูดว่าอะไรนะหักค่าอาหารไปอีก 30% หลังจากหักทั้งหมดไปแล้วใช่ไหมจัดไปเพราะนั้น 30% คือเท่าไหร่หักไป 30% ต้องเหลือใช่และหักไป 30% ต้องเหลือ 70% เฮ้ยพูดจาไม่ชัดอีกแล้ว คูณอย่างนี้เลยได้ไหมไม่ต่างกันนะโอเคต่อไปตัวสุดท้ายเขาบอกว่าหักอะไรนะหักอะไร หักค่าประกันสุขภาพอีก 10% หลังจากหักค่าอาหารหักไป 10% เหลือเท่าไหร่เหลือใช่เหลือ90บาท90ส่วนร้อยเห็นไหมนี่ง่ายแหละเอาไงตัดจีโลกเจออะไรที่ต้องตัดบ้างมีอะไรให้ตัดบ้างอ้าวนี่ไง100ตัดไปก่อนเลยนี่นะ2ตัวตัดอะไรอีกนี่พวกนี้ตัดได้1 1 1 1 1 10ตัดหมดเลยนะ10ตัวนี้ตัด9นะ10ตัวนี้ไปละได้อะไรนะตัดไปที่0ตรงหลังนี้ตรงนี้เหลือเลขอะไรง่ายหรือยังง่ายและเหลือเลขอะไรลูกเหลือเลข9คูณเลขอะไร7คูณ8คูณ9คูณ36แล้วทำไงลูกหารใช่ลูกหาร10คิดเลขให้ไวลูกข้อนี้ไม่มีอะไรยากเลขสั้นลงแล้วใช่ไหมไม่ต้องทำตามกระบวนการใช่ไหมทำตามวิธีทันไหมทันนะนั่นเฉพาะคนที่คิดเลขไวแต่ถ้าเราไม่อยากจะเสียเวลาข้อนี้เราใช้หลักการเหลือได้ไหมได้เร็วกว่านะจำวิธีการของครูโซ่ไว้นะเหลือเลขน้อยหรือยังเลขน้อยแล้วใช่ไหมเพราะนั้น9คูณ7คูณ8คูณ9คูณ36หาร10ต้องรีบเอา10ไปตัดทอนไหมไม่ต้องจะเก็บมันไว้ใส่จุดทศนิยมนั่นเองถูกไหมถูกไหมถูกไหมเอาละเอาเศษคูณกันให้เรียบร้อยก่อนถ้าคูณไม่ผิดพลาดข้อนี้จะได้อะไรได้อะไรบอกครูมาบอกครูมาได้ 163,296 หาร10โอ้ยหาร10ทำไงใส่ทศนิยมไป1ตำแหน่งเย่ใช่ไหมคำตอบจะต้องเป็นข้อไหนนี่ไง 16,329.6 คำตอบเป็นข้อที่1นี่คือจอมยุทธเดแต่ละมือแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยังมัวแต่คิดสมการอยู่ทุกวันเป็นอย่างนั้นจนหัวจะปว ทย์เฮ้ยโจทย์ประเภทของการลดราคาเพิ่มกำไรบวกกำไรหรือว่าหักออกไปเป็นเปอร์เซ็นต์พยายามใช้เทคนิคนี้นะลูกนะแล้วหนูจะทำโจทย์ได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วเจอกันในโจทย์ข้อถัดไปข้อนี้ได้คะแนนไหมจัดไปหมุนปั๊บ นี่คือจอมยุทธเดแต่ละมือแต่ละเว้นบ่เหตุหยัง
นี่คือจอมยุทธเด แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยังฝึกกำลังภายในไว้กันน้ำตาพังที่เจ้าทัง เอิกใส่ไว้อย่างแห้ง